สวัสดีครับผมธนกรเกษตรเก้าพันล้านครับวันนี้มาอยู่ในอีกหนึ่งพื้นที่นะครับเดี๋ยวมาคุยเจ้าของแปลงครับว่าแปลงนี้สวยๆแบบนี้เขาทำอย่างไรและใช้อะไรนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอชื่อและก็สถานที่หน่อยพี่
ชื่อนางสาวกรคงแก้วค่ะ
นางสาวคอนกงแก้วนะเมื่อกี้เราคุยภาษาใต้นะมาตรงนี้
ค่ะ โอ้นะเรื่องกลาง
เราคุยภาษาไทยนะครับ พี่คอนครับตรงนี้อยู่ที่ไหนครับพี่
ที่นี่หมู่หนึ่งนาท่ามเหนือค่ะ
หมู่หนึ่งนาถ้ำเหนือจังหวัด
อำเภอเมืองจังหวัดตรังค่ะ
อำเภอเมืองจังหวัดตรังนะครับเรายังอยู่ในพื้นที่จังหวัดตรังนะครับท่านผู้ชมครับ สวยๆอย่างเงี้ยคือดอก ดาวเรือง
ค่ะ
พี่คอนครับบอกหน่อยครับว่าพี่คอนเนี่ยก่อนที่ใช้เนี่ยเคยเจอปัญหาอะไรบ้าง
ก่อนที่ใช้เคยเจอปัญหา ต้นมันไม่สมบูรณ์ค่ะ
ครับ
ต้นมันไม่เขียวแบบนี้ค่ะ
ครับ
อืม ดอกก็เล็ก
ครับ
ตอนนี้ดอกใหญ่และใช้โฟตีค่ะ
ใช้ โฟร์ที ตัวนี้เลย
ค่ะ
พี่ใช้ยังไงครับบอกท่านผู้ชมหน่อย
อาทิตย์ละครั้งค่ะ
อ่ามองกล้องเลยครับอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะ
ค่ะ
อาทิตย์ละหนึ่งครั้งแล้วพี่ใช้เยอะไหมพี่
โอ้
ปริมาณ
หนึ่งช้อน
หนึ่งช้อนโอ้โหไม่ได้ถือช้อนมาหนึ่งช้อนต่อน้ำ
จ ช้อน ยี่สิบลิตรค่ะ
ยี่สิบลิตรพี่ฉีดกี่วันครั้ง
อาทิตย์ละครั้งค่ะ
อาทิตย์ละหนึ่งครั้งในตัวนี้นะครับพี่
อันนี้เดือนละครั้งค่ะ
เดือนละหนึ่งครั้ง
ค่ะ
ประหยัดมากๆพี่
ประหยัด
ถามหน่อยครับว่าต้นทุนที่ใช้ไปเนี่ยประหยัดมากไหมพี่
ประหยัดมากค่ะ
ภูมิใจไหมครับพี่ที่หลังจากใช้มากี่ครั้งเนี่ยตอนนี้
ตอนนี้ใช้มาประมาณสี่ครั้งแล้วค่ะ
สี่ครั้งกับสิ่งที่ได้พี่คิดว่า ตรงเนี้ยคำนวณต้นทุนแล้วเนี่ยมันประหยัดมากไหมพี่
ประหยัดเยอะค่ะ พอมาเทียบกับปุ๋ยตอนนี้ราคามันสูงแล้วก็ประหยัดค่ะ
ถามตรงๆครั้งแรกที่เจอซองเนี้ย พี่คิดยังไง แพงไหม
ตรงเล็กแปลงค่ะ มันเล็กนิดเดียว
แล้วพอใช้
พอใช้มันประสิทธิภาพสูงค่ะ
ได้ผลลัพธ์ที่ดี
ค่ะ
อย่างนี้จะใช้ต่อไหมครับพี่
ใช้ต่อค่ะ
โอ้โหท่านผู้ชมครับนี่ก็คือสิ่งที่ยืนยันจากเกษตรกรนะครับว่าเขาใช้ได้ผลลัพธ์ที่ดีและดอกใหญ่มากท่านผู้ชมครับดูนะฮะดอกใหญ่มากกับแปลงดาวเรืองและพี่คอเนี่ยทำเกษตรแบบครบวงจรท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับผมธนกรเกษตรข้าวปลาแล้วก็พี่สาครเนาะ
ค่ะ
ลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ